สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมดใหม่นะครับ ก็คือโหมด GROUND WAR นะครับผม โหมดนี้มันเคยมีมานานแล้วนะครับ จะเป็นด่านในคฤหาสน์นะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะขับรถได้นะครับ แต่ตอนนี้มันสามารถขับรถได้แล้วนะครับ โคตรคูล ด่านนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเอาจาก Call of Duty Black Ops ภาค Cold War มั้งครับผม น่าจะใช่นะ เพราะผมไม่ได้เล่นของ พี ซี นะครับ คอมไม่ถึงนะฮะสเปค แต่ตอนนี้เขาก็ทำลง mobile ให้เราเล่นกันแล้ว เราก็จัดไปสิครับผม รออะไรล่ะ อ๋อ อันนี้ก็ด่านมันเป็นธีมทะเลทรายนะครับ ผมเลยเอาบักโกสทะเลทรายลงไปนะครับ มันก็ไม่ได้โกสทะเลทรายหรอก โกสของภาค reboot นะครับ มันแต่งตัวอย่างนี้มันน่าจะลุยทะเลทรายได้แหละ <laughs> แม่งก็ลุยได้ทุกตัวเลยวะ นี่มี intro เข้าเกมครับ เหมือน Ground War เวอร์ชันที่แล้วเลยนะฮะ ไอ้ด่าน ด่านคฤหาสน์ก็เป็นอย่างนี้ โอเคครับ รอบนี้ผมจะเล่นเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับ เพราะว่าโหมดนี้มันไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับ โหมดธรรมดา ถ้าโหมด rank อันนี้ต้องซีเรียสหน่อยๆนะครับ เอ้ย ลืมลืมลืมนี่ รถ โอ้โห อย่าบอกนะ ขับกันไปหมดแล้ว โอ้ขับกันไปหมดแล้วครับ โอ้โห จะมาให้ดูสักหน่อยว่ามันขับรถได้นะฮะ
Contact with enemy. Sniper.
แต่ขับรถในนี้ที่เท่าที่ลองมานะครับ มัน อืมล่วงไปก่อน มันไม่มี skin รถของ br มาให้นะครับ
Reloading, cover me.
ตายเบย ไปจุด A ครับ นี่เลือกจุดเกิดได้นะฮะ ไม่ได้สุ่มเกิดนะครับ หรือเปล่าวะ รอบที่แล้วจำไม่ได้มีสุ่มเกิดเปล่า โอ้ยแฟต
Enemy in sight.
เป็นหน้าเลย
Contact with enemy.
ดีนะมันเป็นแค่แฟต
Reloading, cover me.
ล่วงไปครับ จุด C ครับ เราต้องยึดจุด C โอ้ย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 โดนยิงหลังครับ โอ้โห เมื่อกี้ไปเล็งศพ กูก็นึกว่าคนปาระเบิดครับปาไปก่อน บักโกสสนามนี้จะมีโกสได้แค่คนเดียวเท่านั้น
Enemy in sight.
อืม ถึงมึงจะเป็น Ghost skin ใหม่ก็เถอะ
Enemy contact.
อืมเรียบร้อยครับ จุด C เราก็จะแคมป์อยู่แถวๆนี้แหละครับ จุด C นี่มันเป็นจุดที่อลังการที่สุดละ ยึดยากชิบหาย อุ้ย มีคนเข้ายึด C อ่ะ เอาไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวรอปูพรมเสร็จแล้วเราค่อยวิ่งกลับขึ้นไปยึดนะครับ ตั้งไว้เลยครับ ของเล่นเรามีเท่าไหร่เราใช้ให้หมดฮะ
Enemy taking Echo. Hostiles have destroyed your sentry gun.
หืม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 
Enemy taking E.
หลัง
Chopper has been destroyed.
ยิงไม่โดน
Contact with enemy.
<laughs> ยิงบอทไม่โดนแม่งเลย
We lost Echo. Heads up. Enemy U A V spotted.
อุ้ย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 เมื่อกี้เหมือนเสียงมีคนยิง snipe ใส่เรา
Chopper inbound.
ไอ้นี่แน่เลยล่วงไปซะ
Tango down.
อุ้ยเกือบโดน snipe สอยตายซะแล้ว โอ้โห
Capturing Enemy U A V spotted.
ด่านนี้ดีนะครับ ตรงมันไม่มีฉาก kill cam นะครับ
Heads up. Delta. U A V spotted.
โอ้โหมันทำไมกัน
Enemy taking Delta.
เยอะแยะในจุด C นะฮะผมขออยู่จุด C แบบเงียบๆไปก่อนไปจุดอื่นกันไป
We're capturing E.
โอ้เรายึดจุดได้เกือบหมดแล้วครับผมก็จะกันแต่ C อย่างนี้แหละครับโดนแฟดตัวเองแม่งเลย
Targets in sight.
ล่างล่างไปไหนล่ะไอ้โกสโกสบอมหมา
Hostiles have destroyed your sentry gun.
Enemy contact.
อืมนั่นครับนั่นครับโอ้โหยิงสวนนะไปเกิด C เลยครับใกล้ๆกับไอ้ตัวที่ยิงเราเมื่อกี้อยู่ไหนวะนี่ไงเออตกใจอะดิหมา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 ชิบหายชิบหายมันไม่ไล่ล่าเราเหรอมันไปกัดใครวะ
Sniper.
บอทนะบอทบอทยิงบอทยิงบอทเออแล้วโหมดนี้มันเล่นได้ตั้งสิบสองคนเลยนะครับผมโคตรดีนะฮะเดี๋ยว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 เฮือ
Lost A.
โลกเมื่อกี้โลกบอกเลยว่าโลกกดเปลี่ยนปืนมั่วเลย
Capturing
C C เราจะโดนยึดครับเราปาระเบิดแล้วก็ยิงคนตรงทะเลทรายไปก่อน
Heads up, team. Enemy U A V
อืมกูโดนอะไรสอยเนี่ย
Enemy is taking Mega Point. Enemy U A V spotted.
เฮ้ย C เราโดนยึดไปแล้วครับต้องไปตีกลับคืนมาให้ได้
Contact with enemy. Enemy contact.
นะครับ อืม
Capturing Mega Point.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวปาระเบิดอย่างเดียวไม่เห็นกูเหรอก็ตายไปซะ
We lost D.
ยึดฮะยึดยึด
Captured sentry gun ready to deploy.
เอาอันนี้ตั้งไว้ก่อนตั้งตรงนี้แล้วกันน่าจะโอเคนี่โอเคอยู่กันคนยึดได้
Targets in sight.
นี่ครับจุด S โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับจุด S ก็คือจุดอ่าอะไรนะมันพูดอยู่เมื่อกี้นั่นแหละ
Reloading, cover me.
มันจะเป็นจุดที่เอาไว้พลิกเกมนะครับถ้าศัตรูยึดได้นี่ก็คือจะได้แต้มเพิ่มนะครับเอาเลย
Capturing Mega Point. Friendly airstrike incoming.
ตรงนี้ คนเยอะฮะ
Capturing D.
นี่ เอาดิ เอ็ม สี่ ยิงไกล เอ็ม สี่ ยิงไกล หยอดแล้วกัน สเปรย์ไม่ตาย ใครครับ โอ้ยโอ้ยอย่าถามเลยใครปาควัน ศพ นึกว่าคน นี่เรายึดจุดหมดแล้วนะครับถ้ายึดจุดหมดแล้วนี่มันจะ cooldown นับถอยหลังนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงแต้มสามร้อยนะครับก็คือ cooldown นับถอยหลังเอา ถ้า cooldown ยังไม่หมดศัตรูไปยึดได้ก่อนก็คือ cooldown ก็จะ reset นะครับ เราต้องอยากให้ศัตรูมันยึดจุดเราได้ครับฉะนั้นเราต้องวิ่งไปกันครับเมื่อกี้ตายโง่ไปมัวแต่พูด นิดเดียวนิดเดียวเออทันมันยึดไม่ทันเราครับ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว Perfect win ฮะ ยึดได้หมด งอ มาดูสกอร์กันนะครับผม ใคร เอ็ม วี พี ว่ะ อ้าว เอ็ม วี พี เสย กูก็ยึดแค่ C นะ เอ็ม วี พี ได้ไงเนี่ย ไม่ได้ไป ยึดจุดอื่นเลยมากันแต่ C กับยึดแต่ C ไหนดูคะแนนซิ ยี่สิบกว่าคิวเองไม่ได้โหดมากมายนะฮะตานี้ แม่ แค่มาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับขอบคุณที่รับชมนะครับผม